นี่ครับผมเจ้าแรกครับผมเนาะ เพื่อนของเจ้าของเลขวิ่งณนครปฐมครับให้เก้าหนึ่งห้าครับนี่ครับ ตัดเล่นสองตัวได้ที่ เข้าที่เก้าห้าครับเข้าที่เก้าห้าครับครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ
เลขหลัง
ผ่าน เอฟ ซี ทางช่องครับ มาลุ้นเลขที่ร้านค้าเหมือนเดิมครับ
ท้ายหกหกหก อันนี้เรียกท้ายเนาะ
ห้า แปด เจ็ด ห้า
โอ้
ยังห้าแปดเจ็ด
แปด
ห้าแปดเจ็ดว่ามี
เจ็ด
เลข
ผู้ซื้อ
ฟังอีกครั้ง
เลข
ท้าย
ดอก
ท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งครับห้าแปดเจ็ดครับ
นะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกห้าแปดเจ็ด
บ่มีบ่มีผู้ซื้อ เฮ้ย
ห้าแปดเจ็ดครับ
ต่อไปนะคะท่านประธาน
ศูนย์ห้า
พี่น้อง
กรรมการจะ
หก
คนนะ
เสี่ยงหยิบลูกยาง
สามสาม
คน
หมายเลขประ
ศูนย์
ป่วย
จำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด
คนป่วย
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ครั้งที่สองครั้งสุดท้าย บ่ได้รุ่นแล้วแปดเจ็ดนะ ซื้อแต่ติดหกติดหนึ่งไปเนาะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
เลขหน้าว่าได้รุ่นบ่
ตัวได้ละตัวได้นะ
ศูนย์ห้าหกสามสามศูนย์
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
เออสามสามศูนย์
ศูนย์ห้าหกว่ะพ่อตัวเลขหน้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
เออ
ศูนย์ห้าหกสามสามศูนย์ครับ
หลักที่สี่และหลักที่หก ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
เลขหน้า สาม ตัว
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครับมาแล้ว
ศูนย์หนึ่งห้า ตัวหน้าก็มีตัว สามสามศูนย์
สามสามศูนย์
นี่ก็ศูนย์ห้าเจ็ดโอ้ย
ศูนย์ห้าหก
อ้าว ศูนย์ห้าหกว่ามีแต่ศูนย์ห้าเจ็ด
เลขท้ายสามตัว
เบอร์อะไรแต่ละเดือนที่วี มีแต่หาหกศูนย์
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
กับศูนย์ห้าเจ็ดพี่น้องเอ้ย
เลขที่ออก
เอา
สามเจ็ดห้า
ให้ได้รุ่น
สามเจ็ด ห้า
เอาเลขไอเดือนออกแล้ว
สามเจ็ดห้าเลขท้าย
เจ็ด
จะซื้อลอตเตอรี่ถือแค่นั้น
สามตัว
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่
เดือน บ่มีดอก
สามเจ็ดห้าครับ
สองเลขที่ออกสามเจ็ด
ก็หกสามแปด
ซื้อแต่หกห้า
ห้า
เจ็ดหาบ่ได้เอานะ
ลอตเตอรี่ลายมาสั่น
ใกล้เดือน
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้ง
ลงไปกันหลาย
ซื้อมาหลายเถอะ
เหลือไว้เนี่ยเนี่ย
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสอง
ซื้อไว้อันว่าสิแจก แถมทีมนั่น
แม่น
ตัวหนึ่งครั้ง
ล่ะ
ซื้อไว้ตั้งสองร้อยเพื่อ
มีเงินรางวัลรางวัล
โอ
หมู่
้
งวดนี้หมู่บ่เอา
ซื้อหลายแท้
ของข่อยเจ็ดสิบแปดสิบใบคุณ
พุ่นอ่ะ
เอาไอ้เพ่นก็บ่เอาเนาะแต่ไอ้เพ่นเอาน้ำคืองวดก่อนนี่ก็เบิดแล้ว งวดก่อนบ่ได้รุ่นจักใบ เอฟ ซี เบิด พระเจ้าก็ถือว่าศูนย์เก้า
เลขท้ายสองตัวครับจะมาแล้ว
เราก็ถือว่าสี่คู่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
ถ่ายสองตัวน้ำกันค่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
เอาให้มันแม่นแม่นได้เขากูผู้ใดถือก็ดีเบิด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่ห้า
ขอแต่ว่าไอ้คนถือ
ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เปอร์เซ็นต์ซื้อเลขว่าหลายตัวบ่นี่
หลักหน่วยนะคะนายชยวีอังสุสิงห์รองเลขาธิการสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าค่ะและหลักสิบนะคะเป็นผู้แทนภาคประชาชนนางสาวอัญชลี
บ่มี
อ้าวขอให้ถือสิติดหาหรือติดเจ็ด
ชูวงศ์ ผู้จัดการฝ่ายรับประกันคุณภาพบริษัท Global Service Center จำกัดมหาชนค่ะ
รุ่นเจ็ดหนึ่งแหละ รุ่นเจ็ดหนึ่ง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ออกมาเลย ขอให้ถูกเด้อซาถูกเด้อ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เลขท้ายสองตัวครับมาแล้วมาแล้ว
กำลังกำลังมามามา
เจ็ดหนึ่งรุ่นเจ็ดหนึ่ง
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เอาคือเสียงคอยแต่ละลูก มื้อนี้คือเสียงคอยแท้
เลขที่ออก
เปิดยี่สิบเว้ย
ฮะ
สี่สามโอ้ย
โอ้
โอ้ยสี่สาม
ยบ้าแล้ว
สี่
ออกสี่สาม
น้ำเด็กเล่าเลยหามันนี่
บ่ได้เอาเลย
ออกมานำกันเลย
รางวัลเลขท้ายสองตัว
ป้า
งวดวันที่สิบหก
มากอยู่นี่แต่ว่าเลข
ว่าแล้วเลข
กุมภาพันธ์สองพัน
สิออก
ทะเบียนบ้าน
ออกสี่สาม้
โอ
คนซื้อแต่ที่สองหลาย
เออ
สี่หาผมซื้อไหม ผมซื้อสี่หาไหม
แล้วเบิดแล้วยาคุณเศร้า
รางวัลเลขหน้าสามตัว
เลขแม่
ออกสี่
นี้
แส
สามซื้อสี่หา
สามตัว
ไม่มีสามตัว
สี่เจ็ด
เอ้ยเบิดทุกห่อแล้ว
นี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย
ครบแล้ว
นี่ครับผม
เหมือนผู้เฒ่านี่ว่าท่านได้ว่า
ต่อไปจะทำการออก
โอ้ ยซื้อสาม
เบิด
สี่สามครับ
สี่
เงินรางวัล
สี่สามครับ
ท่านไหนมาไหม
หนึ่งล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
มือไม่คนละ
สตุสามาเนี่ย
มีสองรางวัล เงินรางวัลรางวัลละหนึ่ง
เอ้ยออกสี่สาม
ว่าแล้วว่าเลขจับ
ล่างสี่
สี่
คู่
สามครับ
สองสี่
เราบ่ซื้อ
สี่สอง สองสี่สาม
โอ้ย
โอ้ย
ปกติจิจับคู่ที่อันนั้นไม่มีสามตัวนี้
สี่มันบ่มีตัว
สี่พุทธแม่สี่สาม
ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะบอ
แล้ว ไปว่าแล้วถ้าแม่นถ้าแม่น
เลขติด
บ่จับ
เป็นบอ
บ่มีสี่สามมันมีแต่สี่
เหล็กเล่าออกบนไงเหล็กเหล็กเล่าออกสี่สามกันได้เหมือน
แม่น
ตามเหล็กเล่าเลย
มีแต่แปดสี่
สามเจ็ด
ตะวาครับผมเนาะเลขชุดเต็มผมเขาอยู่ครับผมหลักสิบ
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่สาม
ล่าง ของผมเข้าที่สี่นะครับผม
เปลี่ยนมา
เฮ้ยนี่เลยสี่สามไอ้
สี่ อย่างสี่สาม
ได้อยู่ มันออกสี่สามบอก
แมนสี่สาม
ออกสี่สาม
สี่สามหรือสามสี่
สี่สาม
สี่สาม
ว้าได้อยู่ตัวนี้
ลอตเตอรี่จะใบแม่สองใบ
คู่หนึ่ง
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสบรรจุ
สองใบ เอา
สองใบ
ลูกบอลหมายเลขจาก
ลอตเตอรี่ก็สามสี่
ถ่าจะฆ่าครับผมเนาะมาลุ้นรางวัลที่หนึ่งต่อครับผม
เสียดาย
เงียบกิ๊บครับผม
อยู่
ท่านสุดท้ายค่ะ
เนาะสี่สามครับ
กรรมการออกรางวัลประจำหมายเลขสาม
ล่างออกสี่สาม
เจ้าอยากเบิ่งเสี้ยนมันถือ
นะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
นี่ดิ ตัวเดียวนี่สี่สี่สาม
นางสาว
มา
ปูอยู่
มนัสวี
สูงหวดบ่
ตะวาครับผมเนาะ
นี่ดิ
นิติกรชำนาญการพิเศษส่วนการรักษาความสงบเรียบร้อยของสำนักงานสอบสวนและนิติการ
ชุดเต็มผมมีอยู่ครับสี่สามครับหลักสิบสี่หกศูนย์ หลักหน่วยสามห้าเจ็ด มาที่
จะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
สามครับ สี่สามครับผมเนาะ ชุดเต็มเข้าอยู่
มันบ่มีมาตัวนี้
มาแล้วมาแล้ว
ตัวนี้เลยนี่มาตัวสี่
ปูเห็นแผนก็ให้สามเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ และขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ
มาครบแล้ว
ข้างบนก็สิบ่ติดสาม
ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
นั่นแหละ
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
ให้เฮ่ถูกสามตัวเด้อ รุ่นหนึ่งศูนย์สามหนึ่งสามศูนย์
มาแล้วครับผม
รางวัลที่หนึ่ง
เอาออกมา
งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เลขสามตัวหลายตัวได้งวน
เลขที่ออก
ตัวไหน
จักเหลียวไก่ผล
เก้า
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่งสามเก้าห้า
เก้าห้าเอ
โอ้ ย้เก้าหายายสาว
ย เก้าห้าสามเก้าห้าครับ
ว่า ซื้อเก้าสี่
สามเก้าห้า
อ้าย
สี่เก้าหก
โอ้โห
เก้า
สามเก้าห้าครับผมเนาะ
เก้าสี่
นี่ครับผม
อ่ามึงเอ้ยออก
สามเก้าห้าครับสามเก้าห้า
เก้าห้า
สี่เก้าสี่เก้า
โดยที่รางวัล
โอ้
หก
ที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
เก้าสาม
เห็นบอเนาะ
เลขติดเก้าเยอะแต่ว่าซื้อเลขบ่เบิด
แม่สาว
เก้าห้าเก้าห้าครับผม
เอาแม่สาวแม่สาวให้คนเดียว
แต่ว่ามันเนี่ยเป็นเลขกันนะที่ว่า
เก้าห้า
สามเก้าห้าเลขกันนะครับรับสามเก้าห้าครับ
บอก
เลขกันนะเนาะเก้าหาเนาะ
เลขแม่สาวเข้าอีกแล้ว
เข้าหาเลขกัน
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่
เก้าห้าตัวเดียวเลขแดง
เก้าสี่หนึ่งสามเก้าห้าครับ
อะไรออกงวดนี้ที่เก้าหาเลยสี่เลข
พา เอฟ ซี ทั้งช่องครับผมเนาะไปดูครับผมว่ามีตัวไหนเข้าบ้างครับผมเก้าห้าครับผมเนาะ เลขเก้าห้าครับผมปีหกหกยังไม่ออกนะครับ มาออกปีนี้ครับผมเนาะ เก้าห้าครับผมเก้าห้าครับ เก้าห้าครับผมสามเก้าห้าครับ ของพี่ต่ายอรับแลครับผมเนาะเลขม้าเร็วครับเลขม้าเร็วเข้าเก้าห้าครับ เลขม้าเร็วครับ ถูกไหมเก้าห้า
ซื้อเก้าสี่
เก้าห้าครับผมเก้าห้าครับ นี่ครับผมเจ้าแรกครับผมเนาะ เพื่อนของเจ้าของเลขวิ่งนครปฐมครับให้เก้าหนึ่งห้าครับนี่ครับ ตัดเล่นสองตัวได้ที่ เข้าที่เก้าห้าครับเข้าที่เก้าห้าครับ เข้าที่เก้าห้าครับผมเนาะตัดเล่นสองตัวครับ เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับเก้าห้าครับ ต่อมาครับผม ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งจากสงขลาครับ เก้าห้าครับผม ให้มาเมื่อเช้าครับเก้าศูนย์ห้าครับผม นี่ครับ เข้าที่เก้าห้าครับ เข้าที่เก้าห้าครับ ต่อมาครับเลขวิ่งสงขลาครับ ห้าครับผมเนาะเข้าที่ห้าครับ ต่อมาครับของผมเองครับผมเนาะนี่ครับหลักสิบ ล่างหลักหน่วยล่างเข้าที่สี่สามครับนี่ครับ สี่สามครับ อันนี้สรุปหลักสิบครับผมเนาะของผมเข้าของแม่สระบุรีเข้าครับ นี่ครับ แม่สระบุรีสูตรนี้แม่นมากครับผมให้สามสี่หนึ่งเลขออกสี่สามครับ ต่อมาครับ หลักหน่วยบนครับของแม่สารคามครับ เข้าที่ห้าครับหลักหน่วยบนครับเข้าที่ห้าครับ เลขออกสามเก้าห้าครับนี่ครับแม่สารคามครับ ต่อมาครับของแม่สระบุรีครับชุดคัดเน้นครับห้าเก้าเก้าห้าบนครับห้าเก้าเก้าห้าบนครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับ เก้าครับเข้าที่เก้าห้าครับผมเห็นบอกครับ แม่นมากครับผมนี่ครับเก้าห้าครับ แล้วก็พี่หนึ่งคาแคร์ครับพี่หนึ่งคาแคร์ เข้าสามตัวโต๊ดครับ เก้าห้าสามเลขออกสามเก้าห้าครับพี่หนึ่งคาแคร์ครับ เลขวิ่งเชียงรายครับเข้าที่ห้าครับเลขวิ่งเชียงราย แล้วก็แม่ใจดีกทมครับเข้าที่เก้าห้าครับ หลักร้อยห้ากับเก้า มามาหลักร้อยมาสามครับสามเก้าห้า ของปณีครับ มาทั้งสองตัวครับสี่กับสามครับเลขออกสี่สามครับ ของลุงแครายครับลุงแคราย ให้ห้าเก้าล่างออกเก้าห้าบนครับ ของพี่ต่ายระยองครับ หลักหน่วยล่างครับมาที่สามครับหลักหน่วยล่างมาที่สามครับพี่ต่ายระยองครับ แม่กทมครับ หลักสิบล่างมาหลักหน่วยครับนี่ครับ มาหลักหน่วยครับสามห้าเจ็ดครับ แล้วก็หวยไทยพวนครับ นี่ครับดับหก สิบหน่วยบนล่างครับไม่มาจริงๆครับหกครับ นี่ครับผมเนาะสรุปแบบคร่าวๆครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามแน่กดไลค์กดแชร์นะครับผม มีใครโชคดีบ่เนาะครับผมเนาะบนออกสามเก้าห้าล่างออกสี่สามครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ